สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้ลวนอยู่ที่ สะพานนี่นะจ๊ะ อันนี้ก็แม่น้ำเทมจ้าทุกคน แม่น้ำเทมตอน ช่วงตอนกลางคืนนะจ๊ะจ้าทุกคนจ๋า นี่จ้ะ แม่น้ำเทม ลวนก็เลยวันนี้ออกมาเดินเล่นนะจ๊ะทุกคนในตอนกลางคืนนะจ๊ะ จ้ะมาเลยจ้ะเราไปดูด้วยกันนะจ๊ะทุกคนจ้ะตามลวนมาเลยจ้า ที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างล่างนี้ก็เป็นแม่น้ำนะจ๊ะ แม่น้ำเทมจ้ะทุกคนอยู่กลางเมืองของลอนดอนเลยนะจ๊ะทุกคนจ้ะ บรรยากาศตอนค่ำคืนก็สวยอีกแบบนะจ๊ะ ลวนซูมให้ทุกคนได้ ดูนะจ๊ะได้ชมนะจ๊ะทุกคน นั่นก็เป็นเรือนะจ๊ะ ที่ทุกคนเห็นนั่นนะจ๊ะทุกคนก็เป็นสะพาน สำหรับ รถไฟนะจ๊ะสำหรับรถไฟ เขาวิ่งนะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็เป็นฝั่งตรงกันข้ามนะจ๊ะทุกคน ที่ทุกคนเห็นเป็น สีขาวๆนั่นนะจ๊ะก็เป็นโบสถ์นะจ๊ะ โบสถ์ที่ไดอาน่า เจ้าหญิงไดอาน่าแต่งงานนะจ๊ะทุกคน ที่ทุกคนเห็นอยู่ทางนู้นนะจ๊ะก็เป็นบิ๊กเบนนะจ๊ะทุกคนหอระฆังนะจ๊ะ ก็ ทุกคน
I can't carry down steps.
ที่ทุกคนเห็นอยู่ทางนู้นนะจ๊ะเป็นตึกนู้นนะจ๊ะ ก็เป็นโรงแรม 5 ดาวที่ ราคาแพงมากเลยจ้ะทุกคน นะจ๊ะ ที่ทุกคนเห็นเป็นกลมๆสีชมพูหรือว่าสี ไฟสีชมพูกลมๆนั้นก็เป็นลอนดอนอายนะจ๊ะทุกคน หรือว่าชิงช้าสวรรค์นั่นแหละจ้ะทุกคนจ้ะ นี่จ้ะ เขาก็อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเทมนะจ๊ะ แต่ต้องเดินไปอีกระยะหนึ่งนะจ๊ะ ทุกคนจ้าคลิปนี้ลวนก็ขอจบไว้แค่นี้นะจ๊ะทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะทุกคน ว่าลวนจะพาทุกคนไปไหนนะจ๊ะขอบคุณมากจ้าที่มารับชมสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า